สวัสดีค่ะทักคนผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดู
สวัสดีค่ะ อ่า
นี่อะไรเนี่ยฮะนี่อะไรทำอะไรเนี่ย
ลืมบอกนี่รายการอะไรเนี่ย
ฮะนี่อะไร
นี่รายการอะไร
อยาก
เวเว
ไม่ใช่รายการชกมวยนะ
ลองดูไหม
นี่มันสามสาวข่าวแซ่บเออ
สามสาวข่าวแซ่บค่ะเอ่อวันนี้
เออเป็นพันสีขนองนา
วันนี้บอกก่อนเลยนะว่าเพนพันจะพูดน้อยแต่ต่อยหนัก
อื
นี่ต่อยให้ถูกช่วยต่อยให้ถูกด้วยอันนี้แบบว่าอินไง
อใครกลัว เอ อ
อินเจอศรีสะเกษมาแล้ว
อุ้ย
เออ
เอ้ย
ตัวจริงตัวจริงหล่อนะ
ปลาเกียวใช่ไหม จริงเหรอ
เตี้ยไหม
ฮะ
สูงแค่ไหน
เขาหูเป็นพัน
คือเขารุ่นรุ่นเล็กถูก
อ
ใช
ไหม
ืม
่รุ่นเล็กรุ่นเล็กวันนี้แบบว่าได้เจอตัวจริงแล้วก็แบบถามเขาว่าไอ้ที่เจ็บๆหายหรือยังที่ชกแล้วแผลแตกหายหรือยังบอก
เออ
อืม
ยังเลยครับมาช่วยดูให้ผมหน่อย
ยังไม่หาย
โอ้ย
เขาคงไม่ขนาดนี้
ช่วยดูผมหน่อยครับป้าอย่างนี้ป่ะ
มีมีร่องมีร่องรอยแผลแตกให้ดูอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่
อื
เออ หายยังหายเกือบหายแล้วเนาะ
ม
เขาบอกว่ายังเจ็บอยู่แต่ยังไม่หายสนิท
เออแต่ก่อนที่จะไปประเด็นข่าววันนี้ข่าวก็เราก็จะมีเรื่องของศรีสะเกษ
เออ
ค่ะ
พบกับนายกนะ
อืม
อีกเรื่องนึงคุณวีระสมความคิด
อื
อืม
ม
จะ
เขาจะไปเที่ยวกัมพูชาใช่ไหม
ใช่จะไปแล้ว
ไปเที่ยวเหรอฮะ
จ้ะ คือผบผบทบเนี่ย
ไปเที่ยวกับเขาไหมอะ
ถ้า ผบทบไม่ไปไม่ไปเขาบอกสื่อมวลชนให้ระวังสื่อมวลชนที่ไปด้วยให้ระวังตัวด้วยนะเออื
ไปไปกับเขาไหม อืม
ไม่ช่วยนะ
โดนจับก็ไม่ช่วยนะเออ
เออไม่ช่วยเออ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแปะ
แปะอะไรฮะ
แปะ
อ๋
แปะหนังสือ
หนังสือ
อ
อืม
ที่หน้าบ้านจันทร์ส่องล่าใช่ไหม
ใช่โอ้มีตัวเลขแบบว่ามีละเอียดให้ทศนิยมถึงสามสิบ
เออ
สามสิบสตางค์อ่ะเออ
เนี่ยแปลกนะเวลาพูดถึงบ้านจันทร์สองล่านะนึกถึงตอนนั้นไอ้เหตุการณ์คาร์บอมคาร์บองอะ
เออ
จำได้ป่ะ
อ๋อไกลๆตรงนั้น
อ่าจำได้
ในในนี้ก็คงจะมีอยู่ใช่ไหม
อ่ะเออ
ใช่
ใน
ใช
อ่ะบอ่กคุณผู้ชมก่อนนะ
นี้เนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
เราอยู่ที่
ฮะ
Library
Library
library ต้องต้องพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยว accent ออกมาไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะดูรู้สึกไม่ดีไง
จิ๊บ เมื่อกี้นี้เตรียมกันไหมอย่างนี้นะเอาใหม่ดิเราอยู่ที่ห้อง
ฮะ library
Library เนี่
Library อ่
เออเนี่
ย
า
ยส่งมาจากเมืองนอกกันทุกคนค่ะ
ถูก
ค่ะนะ
นอกเมืองนะ
คือคือเป็นห้องสมุดข่าวของ
ค่ะ
สำนักข่าว
สำนักข่าวไทย
สำนักข่าวไทย
ไทย
ค่ะ
ที่เรารวบรวมเทปเหตุการณ์โอ้โหย้อนหลังนี่
อืม
อย่างน้อยยี่สิบปี
อืม
ยี่สิบกว่าด้วยเพราะว่าที่ถืออยู่นี้เป็นเทป
เออ เบต้า
เบต้าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ปีไหนอ่ะ
สองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ดอนัญญายังไม่เข้าอสมทนี่ดีใจที่พอหยิบม้วนนี้มาเพราะว่ายังไม่ได้
อือหือ สามหนึ่งเหรอ
พี่
ถูกต้อง
Open it มีอะไรบ้างในนั้น
คือขอโทษนะคะ
งงดิงงภาษาอังกฤษ
อู้
โอ้แล้วนี่
นั่นสิปสี่อ่ะปสี่อ่ะมีข่าวอะไรบ้าง
จ้ะ ปสี่ สมัยสมัยก่อนเนี่ยนะคะเอออันนี้
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
คิวข่าวคิวข่าวเอาไว้
อันนี้เป็นคิวข่าวนี่น่าจะเป็นคิวข่าวตอนเอ่อภาค ยี่สิบนาฬิกาก็จะเริ่มต้นปกติของเราคือเริ่มด้วยข่าวราชสำนัก
อืม อ
นะคะโอ
นะ
ืม
แล้วก็จะเห็นเลยคิวสมัยนี้นี่ไม่ใช่ปริ้นออกมานะเป็นแบบว่า
้
เอ่อโอลิมเปียปริน
อ
นี่
ติ้ง
ื
ค่ะ
ม
นี่
คุณลองดูนะคือผู้ประกาศตอนนั้นคือ สมเกียรติก็คือดรสมเกียรติอ่อนวิมล
และ
โอ้โ
และคู่กัน
คุณ
ห
นิกาธรรมเกศร
ธรรมเกศรเอ
อืมจำได้
อ
อืมวันที่สิบเท่าไหร่นะสิบ
จำได้
สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
เจ็ด อ๋อ
อ
นะ
เหรออ๋อเหรอ
คือขอืงเรามีของดีของเก่าของขลังอยู่ที่นี่เยอะอ่
ม
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่าจะ
า
เนี่ยนะคะ
บูชาเลยอ่ะเนาะ
ที่คุณผู้ชมได้เห็นด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบห้องสมุดเก็บภาพนะคะ
แล้วยังไงอ่ะถ้าสมมติว่าต้องการจะดูข้อมูลเกี่ยวกับจะไปหายังไงเจออ่ะ
เอ่อ อ๋อเขามีเจ้าหน้าที่
ก็ต้อง มีเจ้าหน้าที่
อ๋อนี่ใช่
ก็จะมีใช
เนาะเออเขาจะ
ไหมคะอ่
่
เข้าอะไร
น้อง
า
นะ
ๆก็ต้องคีย์ข้อมูลเข้าไปนี่เห็นไหมนี่
เขาคีย์ข้อมูลคือเห็นเป็นเทปอย่างนี้แต่
อืม
ค่ะ
ว่าเวลาจะหาเขาก็มีวิธีการหาเหมือนเข้าห้อง
มีระบบ
อ
สมุดแน่
ใช่แล้วก็
ื
เออ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาเอาเทปไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
ม
เออ
เพราะว่าเทปทุกม้วนมีลิขสิทธิ์ค่ะ
อืม
นี่คือซื้อได้
ค่ะแต่ซื้อคือหมายว่าเราเราเราขายค่ะเราขายแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วพนักงานอะไรจะหยิบไปอะไรเงี้ยไม่ได
อ่าเราขาย
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้ไม่ได
้ค่ะ
ได้เออ
้อ่าทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะในสถานการณ์เช่นนี้เออ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ข่าวดังข้ามเวลาที่
เราเห็นภาพบ่อยๆใช่ไหมเออ
นำเสนอเออก็มาจากตรงนี้นี่แหละค่ะ
อืม
มีภาพทุกภาพ
อืม
นี่นี่นี่แสดงว่าเขาดังข้ามเวลาเนี่ยหนุ่มสาวๆเขาไปคุยกันหมดเลยเหรอ
เหตุการณ์เลยนะ
เขามาคุย
เขาไปบอกอ๋อ
ถูกเขาก็มาดู
เออเขาก็มาเดินถ่ายโปรโมทโปรโมทเขาก็เดินกันแถวนี้นี่แหืละ
อ มเออ
อืมอืม
อืม
นี่นะสมบัติมีค่านะคะมันไม่ใช่แค่เฉพาะเทปคุณผู้ชมคะไม่ใช่เฉพาะข่าวแต่ว่ามันเป็น
อืม ค่ะ คน
คน
ประวัติศาสตร์
โอ้ยตกใจ
เอ้ย ประวัติศาสตร์ของเรามีมายาวนานอสมทจะครบรอ่บกี่ปีนะ
ประวัติศาสตร์ ใช หกสิบห้าปี
หกสิบห้าค่ะ
เออ
ค่ะก็อายุมากกว่าพี่แหม่มประมาณห้าปี
หกสิบห้าปี
ไม่เกิน
ฮะ
เกินเยอะเกินเยอะ
อ่ะ แปดปีแปดปี
พี่แบบหนูให้ยืมนวม
อย่าอย่าขอเออขอยืมอันนี้นวมฉันนะ
เฮ้ยใครมีเฮดการ์ดบ้างอะ
<laughs> อันนี้นวมฉันนะเออ
เอาฟันยางมาหน่อยได้มั้ยอืม
นี่นวมพี่ดิฉันมาใช้เป็นพ็อปเล่นอยู่นี่เป็นนวมของอนัญญานะคะ
แก คือแก่แต่เก๋าอ่ะเข้าใจป่ะ
เอ้ยเจ๋ง
อนัญญา
เออ
เจ๋ง
อนัญญาพก
เออ
บูชาค่ะ
นวม อนัญญาพกนวมฟังนะคะอนัญญาพกนวมค่ะ
อันนั้นยาพบนวมเออใครอย่ามาทำให้อารมณ์เสีย
เพราะว่า อนัญญาเนี่ยเขาจะมีงานอดิเรกเขากีฬาที่เขาชอบเนี่ยคือชกมวย
ป่าไม่ใช่ออกกำลังกายคือชกมวยเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่สามารถเบิร์นได้เร็วที่สุด
เออ ต้อง burn อะไรอีกคะ
ฮะเออเมื่อ
แห้งซะขนาดนี้นะ
เมื่อ
อืมต้อง
อ่ะ
burn อะไร
เข้าเรื่องเหอะเข้าเรื่องเหอะเข้าเรื่องเหอะ
เมื่อก่อนมันก็มีอ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเรื่องของวันนี้
จะได้ถอดไง
วันนี้วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเออ
ห้ามถอดออกมาแล้วมือเหม็นเปล่า
นะคะ
ก่อนประชุมก็จะมีเป็นกิจกรรมปกติและที่สำคัญคือวันนี้
ค่ะ
ศรีสะเกษแหลมศรีสะเกษเข้าไปพบนายกรัฐมนตรี
อื
ใช่
นะอุ้ย
ม
อุ้ย
ก่อนเข้าพบเนี่ยนักข่าวเชียร์เลยบอกว่าไหนๆก็พบนายกเชื่อเลยว่าจะต้องมีการชกมวยแน่ขอให้ต่อยสวน
ค่ะ ขอแลกหมัด
อ่า
แรงๆเออ
ขอแลกหมัดหน่อยนะ
กล้าไหมล่ะ
คือสเกตก็ยืนยืนอยู่
ไม่
อ่าเนี้ยต่อไปคืนรัฐมนตรีประวิตรมาก็สวัสดีครับนะคะพอวันนี้มีประชุมคสชด้วยไงก็พลตำรวจเอก
เฮ้ย สองหนุ่มสาว
เอาล่ะเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหม
เขามาเหมือนกันเลยนี่ดู
เออเข้ามาไม่อย่าอย่าไปสนใจเขาอย่าไปสนใจเขาสนใจเราดีกว่า
อ่าดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้คุณกัมพูมาชกกับเพนพัน
เพราะว่า นี่จะบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยบอลไทยอ่ะถูกนำไปแล้ว
สองเม็ดแล้ว
สองศูนย์แล้วนะก็อย่าไปดูเลยบอลดูแล้วช้ำใจมาดูเราดีกว่าเออ
เม็ดเม็ดแรกนี่ เม็ดแรกอาทิตย์ที่เจ็ดเม็ดที่สองอาทิตย์ที่สิบเก้า
เออ
เออ
เบื่อ
เออโถเอางี้เดี๋ยวนอกเรื่องแป๊บหนึ่งเอาเรื่องบอลแป๊บหนึ่งอ่ะคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคยชนะเราเราเคยชนะญี่ปุ่นแค่ครั้งเดียวนะพี่
อืม
เออ
เราเคยชนะ
อืม
ยี่สิบปีมาแล้วนะคะชนะ
ค่ะ
อืม
ครั้งเดียวนะคะเสมอสามครั้งแล้วก็แพ้เนี่ยคือสิบสี่ค่ะเ
อื
จ้ะ
พราะฉะนั้นก็รื่องอื่นไม่ต้องพูดถึง
ม อากาศแปดองศาเราก็
ค่ะ
เออ
หนาวไง
ถูก
ก็
ใช่ไหมปรับ
ถูกเรา
เราส่งกำลังใจส่งแรงใจไปเชียร์
ตัวไม่ได้เออ
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ต้องบอกยอมรับนะว่าเราเนี่ยค่อนข้างเป็นรองเยอะเหมือนกันนะคะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นค่ะ
เออ
ฮะ
อืม
นะอ่ะ
<laughs> ก็พยายามอยู่นั่นแหละใช่ไหม
มา
ใช่ใช่
มา
เออ
เรา
มาเรื่องของ
อ่ะต่อต่อต่อ
เราเชียร์เราเชียร์นะคะ
แล้ววันนี้พบกันแล้วเป็นไงมั่ง
โอ้ยตอนแรกอ่ะก็ตอนแรกก็นึกว่าคือที่เขาให้ไปในตึกบัญชาการเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกไงคะแต่
อ่า
ค่ะ
ว่าพอหลังจากฝนไม่ตกก็ไม่ลงมาค่ะก็มีสื่อบางช่อเอ่อก็มีตัวแทนสื่อนะคะได้เข้าไปแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยคือเรียกได้ว่ามีการพูด
อืม
อืม
คุยกันตามภาษาคอมวยด้วยกันไงคือ
แต่เออนายกก็ชอบ
อืม
นายกเขาชอบมวย
ชกมวยเออ
อ๋อเหรอ
เออเขาชอบชกมวยมาตั้งแต่เขายังหนุ่มๆอยู่เลยนะเขาบอกว่าเขาชอบมากกีฬาชกมวยเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้เนี่ยเขาโชว์ลีลาแม่ไม้
อืม
เพราะวันนี้เห็นท่าเห็นท่าตอนที่ชกอะดู
มวยไทยหน้าตึกแล้วนะ
เออ
แบบนะหน่วยก้านดีนะไม่ธรรมดานะ
อ่าดูดูมีท่าทีและลีลา
คือ
เออ
เออ
คือมันดูมีท่าทีและดูมีลีลามากเพราะว่าคือนายกเนี่ยก็ใช้หมัดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็
อืม อืม เออ
ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเลยนะคะแล้ว
อืม
อืม
ปรากฏว่าศรีสะเกษก็คือนายกอ่ะเขาพูด
คือหลบหลบนิดนึง
นายกเขาพูดก่อนไงพี่แหม่มเขาพูดบอกว่าคือการเป็นเขาดูในการเชียร์แล้วเขา
เออ คือ จะบอกว่า
อืม
บอกว่า
อ่ะดูภาพอินเสิร์ตไปพร้อมๆกันเลยไหมกำลังอ่าไม่ทันละไม่ทันละจะบอกว่า
อ่าก็บอกว่านายกก็บอกว่ารู้ไหมว่าเนี่ยตอนที่ศรีสะเกษเนี่ยชกอยู่เนี่ยนายกก็เชียร์อยู่แล้วก็เห็นถึงความมุ่งมั่น
ค่ะ
อืม
เห็นถึงความอดทนเห็นถึงความตั้งใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคือขอให้รักษา
อืม นะ
แชมป์นี้เอาไว้ให้ได้นานที่สุดแล้วนะเพราะว่าเขาบอกว่าการได้แชมป์มาเนี่ย
ยากแล้ว
มันมันยากแล้วแต่ว่าการรักษาแชมป์เนี่ยยากยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นตอนที่นายกชกศรีสะเกษศรีสะเกษก็เลยป้องกันเข็มขัดอย่างเดียวเลย
การรักษา อืม อ
เอ
จับเข็มขัด
ืมเอาของเราเรามีเข็มขัดให้อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราแบ่งให้
อ ไม่เข็มขัดอันนั้นเข้ามาให้นายกใช่ไหมเป็นเข็มขัดจำลองอืม
จำลองใช่ใช่ก็นายกก็แบบชกแล้วก็ศรีสะเกษก็ไม่ไม่ไม่อะไรเลยแค่แบบเอายกการ์ดมาป้องกันตามตาม
เออ อืม
automatic ของเขาเลยอะ
นะ
เออ
แล้วเรานักข่าวก็ถามว่าทำไมไม่สวนนะ
เออ
ทำไมไม่แลกหมัดกันโชว์หน่อยอะไม่กล้าครับผมกลัวครับ
โอ้โห ต้องเข้าใจสิใครจะกล้าถูกป่ะเออ้
ผมกลัวครับ ก็ถูกแล วนะและแถมนายกสอนอีกนะจ๊ะนี่ต่อยอย่างนี้
นะ อืม
อืมเดี๋ยวเขาได้ให้นายกขึ้นไปบน
ต่อยอย่างนี้
คุณทีเออ
เวทีแทนเลยดีกว่าดิฉันว่าเนอะแล้วให้
เออ
ไม่ได้
แล้วให้ศรีสะเกษยืนอยู่ข้างเวทีแทนฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้ อายุเกิน
เอาเหรอ
เออ
เฮ้ยเรื่องอย่างนี้มันอยู่ที่ฟอร์มมันไม่
มัน
เออ
ได้เกี่ยวกับอายุ
ไม่ใช่
พี่มันก็เป็นรุ่นอื่นก็ได้เออ
ฮะ เออ
โอ้โหรุ่นเนี้ยหกสิบสามแล้วใครจะไปต่อยไม่มีไม่มีคู่เปรียบเทียบ
พี่อย่าลืมมันเคยมีประวัติศาสตร์แบบนี้มาก่อน
<laughs> ไม่มีคู่เปรียบนะเออ
แหมนะอยากเห็น
ต้องเข้าใจ
เออ
ใช่ไหมอยากเห็นนะเออ
เออ เออ
เออ
อ่ะ
ก็
ก็
นั่นแหละ
เป็นสีสัน
ก็ไม่มีอะไรใช
ก็เป็นสี่สัน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนถามกันวันนี้ตกลงเรือดำน้ำเข้าครมไหม
ไม่เข้า
ไม่เข้า
อ้าว
นะ
คือตอนละ
ปุ๋ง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 ลงลง
เอ้ย
แหมคือตอน
ไปใหม่
เขากำลังพิจารณาก่อนนิด
แรก
อ๋
นึงเออ
เออเพราะว่าวัน
อ
คือเผื่อเผื่อต้องรอต่อรองนิดนึงเผื่อซื้อสองแถมสองไง
นี้นายกเอง อะ
เออ
อุ้ยตาย
เออซื้อสองแถมเอออะไรอย่างงี้มัน
โปรโมชั่นเหรอฮะ
พี่พอ
ต้องมี
แหม
พอแล้วปะแค่ซื้อสองแถมหนึ่งนี่ก็โอ้โห
เอย เออ
ก็สามหมื่นหกพันล้านใช่ไหม
ใช่ก็ซื้อสองแถมสองไงจะได้แบบถูกลงมา
อ่า
อืม
หน่อยนะเราต้องแบบว่าจะได้อืม
เอ้ยแต่มันจะ
แต่ว่าต้นทุน
แหม
ทันเหรอพี่
ต้นทุนมันจะเท่าไหร่เนาะเออ
พี่อยากรู้ว่าเขาบอกว่ามันจะต้องมันก็จะต้องแบบว่าใช้งบในภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่
เออ
ไม่
เข้าครม
ก็กลายเป็นงบผูกพันได้ อ
อืมมันมีวิธีการ
หรอ
ืมถ
ใช่ไหม
อืมู
กเออ
เออ
ตะมุงตะมิงจริงๆ
แต่หมด
แต่ว่าวันนี้ท่านนายกก็บอกนะว่าอย่ามาเหมือนจะอยากจะมาจับผิดท่านอะนะ
เลย ค่ะ
อืม
เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยบอกแหม
เออ
ทุกอย่างก็เป็นไปตามกลไกของมันอยู่แล้วอย่ามาจับผิดว่าแบบเออทหารทหารเออทุกอย่างมีกฎหมายกฎหมายดูแลอยู่
มันมีขั้นตอนอยู่เดี๋ยวต้องดูกันเออ ใช
ค่ะ
นะ
ใช่ไหมเออ
ค่ะ
ส่วนศรีสะเกษพรุ่งนี้เขากลับบ้าน
นะ
ผู้ว่าศรีสะเกษจะต้อนรับศรีสะเกษ
เอ
เออ
เออและนี่นี่นี่มีมีขึ้นช้างด้วยนะ
อ
ร่วมขบวนแห่
เหรอ
เออ ไปศรีสะ ไปศรีสะเกษคือจะมีคนมาต้อนรับผูกผ้าขาวมุ้งขาวม้า
อ
เอื อ
ม
เออ
แล้วก็เขาก็เป็นสิบตำรวจตรีสามสิบ
วันที่ สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดอ่าที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเขาจะมี
เออ
ดีจัง
การติดยศเรียบร้อยแล้วแต่นายกรัฐมนตรีก็น่ารักนะบอกศรีสะเกษบอกว่าเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยไปเรียนเพิ่มไปเรียนปริญญาตรี
เพราะว่าเขา
อืม
เพราะว่าจะได้เป็น
จบแค่ปวช
ใช่จะได้เป็นนายร้อยเออจะ
อ
อืม
ได้มีดาวเพิ่มมาบน
ืม การศึกษา
คือ
บ่า
สำคัญ
อาชีพนักมวยเนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะก็จะมีช่วงระยะเวลาระยะหนึ่ง
ใช่ ค่ะ อืม
ซึ่งต้องดูแลคือเงิน
ค่ะ
ร่างกาย
รางเงินรางวัลอะไรต่างๆที่ได้มาจะต้องดูแลบริหารจัดการให้ดีถูกไหมเออ
ใช่ค่ะแต่ว่าศรีสะเกษนี่เขามุมานะมานาน
ใช่
ใช
มากแล้วนะพี่ไม่ว่าจะเป็นรปภนะเก็บขยะก็
่ เขาเป็นรปภนะ
อืมเนี่ยทึ่งตรงนี้แหละทึ่งตรงเนี้ย
ทำมาแล้วคือคือ
อืม
เนาะ
คือเขาไม่เกี่ยงงานหนักแล้ววันนี้ดูเขาใกล้ๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นราศีของคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองแล้วเวลาพูดแต่ละคำหรือว่าเวลาแบบจะยิ้มจะอะไรกับใครเนี่ย
อืม
อืม
ไม่เขินอายเลยนะคือดิฉันดูดูดูแล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้คนในทำเนียบรัฐบาลเองอะโดย
อืม
อืม
เฉพาะคืออย่างเช่นรปภ
ค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะนักการภารโรงที่อยู่ในนั้นเนี่ยอยากจะมาขอถ่ายรูปกับศรีสะเกษกัน
อ่า
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้
ทั้งนั้นเลย
อืม
สวมนวมมาเลยพรุ่งนี้คุณ
คุณเนี่ยเออ ก็เชื่อเชื่อว่าหลายๆคนจะได้แรงบันดาลใจจากศรีสะเก่
<laughs> คุณเพนพันเข้าไปพรุ่งนี้เดี๋ยว ใครกันแน่ ใช
ใช่
ใช่ใช่
ษถูกไหม
ใช่ต่างคนต่างก็
ใช่
เออ
ชื่นชมนะคะเออก็
เออ จากศรีสะเกษไปบุรีรัมย์ดีกว่า
นะ
อ่าอ่าอ่าไปไป
เออ
เออ
เออก็ได้ก็ได้
อืมอยู่ภาคอีสานเหมือนกัน
จากศรีสะเกษภาคอีสานก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่
พอแล้วนะ
แล้วไปต่อกัมพูชากันดีไหม
ใช่นะ ผ่านด่านช่องสายตะกู
เออ
ค่ะ
เออเพื่อที่จะไปดูว่าคาสิโนนะ
มา
ถ้าภาษาไทยต้องคาสิโน
เออ
อ่าอาจารย์อาจารย์นี่ก็ฝึกมาเหมือนกันนะคะนี่จบนอกค่ะ
นะ ก็นอกค่ะคาสิโนคาสิโนเนี่ยเป็นของใครมีจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
อืม
มีแล้วใครไปร่วมทุนบ้าง
อืม
เพราะ
ค่ะ
ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า คุณวีระสมความคิดเขาจะชวนสื่อมวลชนลงพื้นที่ tomorrow มันก็จะ
tomorrow tomorrow อื ม
ไปอ่ะ
มีเหตุการณ์สำคัญที่กัมพูชาสองอย่าง คุณวีระไปที่ช่องสายตะกู ซึ่งอยู่ที่บุรีรัมย์นั่นแหละ
ค่ะ
อุ้ย
ค่ะ
เออ
เสียวไส้อะเนี่ย
อีก อีกจุดหนึ่งก็คือรัฐมนตรีกลาโหมจะไปประชุม
ฮะ กินข้าวสิ
จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนที่เสียมรา
ค่ะ
อ๋
ชนะจ๊ะ
ค่ะอื
อแต่
เออแต่
ม
คนละหน่วยกันนี่คนละคนละคนละโซนกันนี่
คนละโซนกัน แต่ว่าปัญหาก็คือทุกคนก็กังวลว่า เอ๊ะ ถ้าข้ามไปเพราะพื้นที่ตรงนั้นเป็น เป็นพื้นที่ทับซ้อน
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้ชี้เลยว่าทับซ้อนหรือไม่ทับซ้อน คือต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ในการครอบครอง
อืม
เออนั่นแหละ
ดม มือพี่แหม่มเหม็นหรือเปล่าเนี่ยของพี่แหม่ม
ใช่ไหม บ้า
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
นะน่ากลัวมาก
อืมอืมเอาแล้วต่อค่ะ
ไม่ใช่
ๆ มือเหม็นดีกว่าปากเหม็น
ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
แล้วก็คือวันนี้นายกออกมาพูดเลยนะ ถ้าคุณวีระจะไปเนี่ย อืมมันไม่ใช่หน้าที่ถามว่าใช่หน้าที่ไหมไม่ใช่หน้าที่ต้องระวังเพราะว่าเป็นพื้นที่ชายแดนอย่างที่บอกแล้วมันจะอ่อนไหวถูกไหม
อืม
และพื้นที่ตรงเนี้ยมันอยู่ระหว่างการคุยกันของคณะกรรมการปักปักปันเขตแดนเนื่องจากทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์
ค่ะ อืม
อืมเวลาการอ้างสิทธิ์และไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนนะพออ้างสิทธิ์เนี่ยต้องมีการพิสูจน์กันว่าเส้นเนี้ยมันอยู่ของใครใครควรเป็นเจ้าของ
อืม
ค่ะ
เออนะ
เออ
ซึ่งยืนยันว่าในส่วนของรัฐบาลไทยไม่ได้หนุนให้สร้างคาสิโนนะ
ใช่นายกบอกเลยว่านายกบอกไม่ได้หนุนนะไม่ได้หนุน
อืม
อืม
สร้างคาสิโนนะคะแต่ว่าการจะลงทุนน่ะเป็นการลงทุนของนักธุรกิจประเทศอะไรเนี่ยรัฐบาลไม่เข้าไปรู้หรอกไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรอกเออแล้วก็ไม่อยากให้คุณวีระไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดไปแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นอีกเนี่ย
เออ ใช่ ถูกจับอีก อืมไม่รู้จะช่วยยังไง
อืม
ไม่รู้จะช่วยยังไง
อืมอืม
อืมค่ะ
เออเพราะว่านายกบอกว่าคือถ้ามีคนกัมพูชาเข้ามาในเขตเราเราก็ต้องจับคือมันเป็นไปตามกฎหมายเออบิ๊กป้อมก็พูดคล้ายๆกันนี่แหละบอกว่า
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะเออ
คือถ้าไปมัน คาสิโนเนี่ยอยู่ในพื้นที่กัมพูชาแน่นอนใช่ไหม ถ้าไปก็ต้องจับเหมือนโดนจับก็ไม่รู้เหมือนกันท่านก็พูดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่
อืมจะดูแลยังไง
มีคนพูด
ว่าที่เด็ดกว่านั้นคือผู้บัญชาการทหารบกนะ
อ่า อันนั้นสุดมากค่ะพี่อันนั้นสุด่มากผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าอ่ะคุณวีระคุณวีระต้องดูบทเรียนที่ผ่านมาเมื่อปีห้าสองเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช อ่าเขาพาคนไป
นะคะ ใช่เขาพาคนไปเนี่ยจำได้ปะ
จำได้
เขาพระ
เออนั่นแหละเออ
จำได้
เขาพระวิหารแล้วก็ไปถูกจับเอออืม
ใช่ค่ะตรงผามออีแดงตอนนั้นนะนะแล้วก็ไปถูกจับแต่ตอนนั้นคือรัฐบาลก็
เป็นเรื่องเป็นราว
ให้ต้องให้ความช่วยเหลือต้องต้องคือต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่างในการที่จะให้คุณวีระเนี่ยกลับมาประเทศไทยนะคะแล้วผบทบพูดประโยคนี้จิ๊บพูดประโยค
อืม
เออ
นี้พี่แหม่มพี่แหม่มต้องรู้แล้วแน่ๆ
ค่ะ
ว่า
เลยแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ใครนำไปใช้ประโยชน์เวรกรรมจะตามทัน
อืม
อืม
โหเข้มว่ะ
เนาะ
นะ
อืม
เข้มมะเข้มมะ
เออ
กลัว
อ่าเขา
เออคือนี่
ผบยังบอกคุณวีระก็โดนมาแล้วนะเคยพาคนไปเขาพระวิหารมาแล้วนะเออ
อืม ค่ะ
คุณวีระฟังไหมอ่ะ
ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้เนาะว่า
ไม่แน่ใจว่าจะฟังหรือไม่ฟังเออ
คุณวีระจะไปหรือเปล่าเพราะว่ามีคนเตือนเยอะมากอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศวันนี้คุณดอนปรมาวินัยเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าถ้า
ใช่ ค่ะ
อืม
เป็นไปได้วอนขอเถิดว่าอย่าไปเพราะว่าถ้าสับสนเรื่องข้อมูลว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ของใคร
อืม ค่ะ
มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือไม่ทับซ้อนยังไงเนี่ยไปตรวจสอบไม่ยากหรอกหน่วยงานด้านความมั่นคงเขามีข้อมูลเขามีแผนที่เขามีการปักปันเขตแดนกันแล้วแต่ว่าการที่คุณไปบอกว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้วก็จะลงไปในพื้นที่ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นไม่รับประกันเหมือนกันนะคะอืม
อืม ใช่ อืม ก็มีข้อสงสัยนะตกลงคาสิโนเนี่ยของใคร
เออพี่แหม่ม
มีรายงานว่าเจ้าของคือออกยาลืมเฮง
นี่ต้องงานนี้เลย
เขาคือใครคะ
เป็นชาวนักธุรกิจชาวกัมพูชา
ทำไมต้องงง
พี่แบบรู้จักเขาดีใช่ไหม
ไม่ได้รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักเป็นงานส่วนตัว
ไม่ เออ
พูดพูดเหมือนไม่รู้จัก
หน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง
เออเออ
หน้าตาก็คงเหมือนคนกัมพูชา
ออกยา
ออกยานะจ๊ะแล้ว
โอ
อืม
ก็
้
คือไม่ได้ทำของเขาคนเดียวเป็นกลุ่มทุนสิงคโปร์ด้วย
หุ้นมีหุ้นมีหุ้น
อืม
มีหุ้นมีหุ้นนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นเจ้าของกลุ่มทุนสิงคโปร์นี่เป็นเจ้าของ Royal Hill Casino
ค่ะ
ที่เป็นคนใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซน
ค่ะอืม
เขาเปิดคาสิโนมาแล้วที่ช่องจอมสุรินทร์กับช่องสงามศรีสะเกษ
ค่ะ อ
อ
เออ
ื
ื
ม
นั่นแหละ
ม
อีกทีนี้ออกยาอะไรนะ
นะจ๊ะ
ออกยา
ออกยา <laughs> เดี๋ยว ลืมเฮง ลืมเฮงเออ
โกรธอะ
เออ
เออนะ
ก็อยากรู้ก็จำชื่อไม่
เออ
แล้วบอกว่าช่องตรงเนี้ยช่องสายตะกูเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็นจุดผ่านแดนธรรมชาติที่
ได้ อืมอืมอืม
ค่ะ
คนไทยกัมพูชาเนี่ยเขาจะเดินข้ามแดนกันไปมาสมัย
อืม
ค่ะ
ก่อนใช่ไหมเขาเรียกช่องสายตะโกจุกโกกี
เออ เออ
อืม
อีกทีหนึ่งสิคะ
สายตะโกจุกโกกี
สายตะโก โกกี
อ่ะเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราคุยเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหนึ่ง
เออ
เออพูดอย่างกับจะไปนะคะ
เออไม่ ได้คือและและตรงเนี้ยจุดเนี้ยจะบอกให้ห่างจากตัว
ก็จริง ค่ะ
อืม
เมืองบุรีรัมย์แปดสิบสี่กิโล
เยอะไหม ก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะเพราะ
ไม่
ไม่เยอะ
ฉะนั้น
ไกลอ่ะ
นะ
คือ
เออ
พอเปิดจุดค่ะตอนนี้เป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราวใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ก็เปิดให้มีการค้าขายกันได้คนก็จะมีการค้าขายกันอยู่ถูกไหม
อืมอืมอืม
คนกัมพูชาก็จะเดินทางเข้าไทย
อ
ไปเที่ยวไหน
มาบุรีรัมย์แล้วก็ไปเที่ยวสนาม
ืม โมบายไม่ใช่เปลี่ยนชื่อแล้วเขาเปลี่ยน
โมบายช้าง
เออ
ชื่อ
อินเตอร์เนชั่นแนลเออ
โอเคโอเค
เออ
เขาจะแตะจะแข่งมอโตจีพีกัน
อืมอ๋
อ๋
อยู่เอ
อ
อ
อได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย win-win
อืม อ
อื
อื
ืม
มอืมอืม
มถูกไหมเออ
เออไปเที่ยวปราสาทเมืองขอมของเราด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะพระวิหารนะคะไม่ใช่
เออ
เออ
ไม่ใช่พนม
สิไม่ใช่อยู่อยู่เออ
พนม
รุ้ง
อยู่คนอยู่คนละปีกกันเออลืม
รุ้ง ตายแล้วตกประวัติศาสตร์แน่เลยใช่ไหม
ตายแล้วใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออคือ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือฝั่งไทยฝั่งไทยเราก็จะไปถ้าจะไปก็ไปเที่ยวที่จังหวัดอุดรมีชัย
ตีเลย ค่ะ
ของกัมพูชา
อืม
อืมค่ะ
ได้
พี่แหม่มนี่เซียนนะ
นะ
เออ
รู้หมดเลยอ่ะ
โอ้ยแหมทุกอย่างถามอากู
<laughs> นี่ค่ะนางมีของนะงัด
เอ
เออ
ของมาเรื่อยๆนะคะ
อ
อืม
วันนี้วันนี้ก็ถามว่าพี่อยากรู้จังเลยว่าบ่อนนี้ของใครแล้วเปิดมานานหรือยังคือไม่ใช่ว่ายังไม่เปิดถ้าเปิดมานานแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ อืม
เปิดมาพอสมควรแล้วก็คือเปิดไม่ไม่ได้นานเท่าไหร่เพราะเพิ่งสร้างเสร็จใช่ไหมเออแต่เป็นปัญหานี่แหละว่าของใครกันแน่
เออ ค่ะเออ ค่ะแล้วก็
ก็มีชื่อย่อไงออกมาก่อนหน้านี้จะเกี่ยวพันกันหรือเปล่าถูกไหมเออ
อ่า ค่ะ ก็รอดูค่ะเพราะว่าเอ่อก็มีการยืนยันกันแล้วนะคะว่าพื้นที่ตรงนั้นนะไม่ใช่พื้นที่ของไทยนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็การที่จะลงไปอะไรยังไงเนี่ยต้องระวังนะเออใครที่จะเดินทางร่วมไปด้วยนี่ก็ต้องนิ่งระวังใหญ่เลยนะคะ
อืม โอ้ก็เป็นห่วงนะคือ
อืม
ใช่ค่ะ
คุณวีระก็เคยตอนนั้นตอนที่ไปโดนจับแล้วก็อยู่ที่กัมพูชาเนี่ยโอ้กว่าจะช่วยออกมาได้ใช้เวลาหลายปีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเออ
เออ
เออ
เพราะว่าเขาก็มีกฎหมายของเขาว่าต้องรับโทษเท่าไหร่ถึงจะถึงจะสามารถปล่อยตัวได้ซึ่งก็กฎหมายก็คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันว่าต้องรับโทษกี่ปีถึงจะได้รับการ
ก็ ใช่ เอ่ออภัยโทษ
เอ่ออภัยโทษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ นะเออ
อ่าละอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปเรื่องที่สามนะคะคือขอทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ดีใจจังเลยค่ะเยอรมันชัดนะคะเยอรมันชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ถ้าชนะสุราษฎร์ฝนตกคุณคุณ
ค่ะ
Sand on the beach Sand on the beach เหรอคะเออ ดิฉันใฝ่ฝันมากค่ะอยากให้กรุงเทพฝนตกค่ะแต่ว่าวันนี้ร้อนมากๆนะคะ
อื ม
อ่
เออ
อ่าคุณพบโชคขอบคุณค่ะชอบหน่อยใส่นวมนะคะถ้าเป็นนักมวยสู้ไม่ไหว
า
อ
<laughs> โอ้ยแพ้
เ
ื
กันยัง
อ้ย
ม
ไม่ขึ้นเลยน่ารักเนอะคุณพบโชคอ่ะ
เออนะเออ
ดูปากสิคะ
ปากหวานนะเออ เบ้ปากเบ้ปากสะบัด
เบื่อ เบ้ปากมอง
เออ
มองบนสะบัดบ๊อบอีก
บนเออมี
เออ
ที
จากญี่ปุ่นไหมเนี่ย
ฮะเดี๋ยว
เออ
มีจากญี่ปุ่นไหมอ่ะ
สิเออญี่ปุ่นจะได้ถามเรื่องหิมงหิมะใช่ไหม
มีเออ
เออ
อ๋อมีคนบอกญี่ปุ่นไทยอรวรรณชูดีบอกว่าอรวรรณกลิ่มวิรัตกุลนั่นแหละ
อ่า ค่ะค่ะ
บอกให้ช่วยโปรโมทข่าวดังให้ด้วยแต่โปรโมทไปแล้วนะคะ
เออ
นี่แหละข้างหลังเนี่ยค่ะข่าวดังข้ามเวลาเข้ามาทำกันตรงนี้ใช่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าให้อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยฝากไป
ไหม เรื่อง
ต่อยเอาเอาให้ยืมนวมไปต่อยนักบอล
เอ่อ ในสนามใช่ไหมคะ
เออในสนามเขาหน่อยเพราะว่าทำให้นักนักนักบอลเราแบบนะ
เออ
นักมวย
เสียนัก
นักมวย
นักบอล
บอลเราเสียขวัญกำลังใจ
เออ
นำไปสองเม็ดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
วันหลังมีนักมวยมาให้ยืมไปนะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะอ่า
อ่ามีนักมวยมาทำเนียบให้ยืมไปเผื่อ
ได้ค่ะ
ขอปะทะ
ค่ะได้
อือหื
อืม
ค่ะเขาจะ
นะ
อ
ไปหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะเออ
เดี๋ยวเขาอาจจะมาเดี๋ยวต้องมีมาเป็นระยะระยะนะจ๊ะ
ค่ะอ่
อ่าจากซิล่าก็
อ่า
า
มีเยอรมันก็มีโอ้ยมากันเต็มเลยขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกทุกท่านคุณใกล้รุ่งสวัสดีนะคะเจอตัวหรือยังนี่คือเจอตัวใคร
ค่ะ
หืม
อืมเดี๋ยวก่อนถามคุณใกล้รุ่งก่อนดิฉันก็เออ
ไม่มีเบลเยียมก็มีเบลเยียมเท็
ว้ายเบ
ไอ้
กซัสอุ้ยของเราอินเตอร์กันหมดเลยเนาะวันหลังต้องแบบว่า
โอ้ อินเตอร์ อ่ะ
good evening
เอ๊ะ
<laughs> ดีป่ะ
อยากจะไปจัดรายการที่แถวแถวเท็กซัสมั่งอ่ะเออ
ดีไหม Oh yes โอ้ไปกัมพูชาก่อน
จิ๊บ
อืมนันยา
ขอขอค่าตั๋วเครื่องบินให้หน่อยดิ
จิ๊บแหม่มใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไปอ่าไปไปเรื่องต่อ
โอเคโอเค
อ่ะไปเรื่องต่อไป
ไปเราไปเรื่องภาษงภาษี
เออเรื่องของภาษีหุ้นชิน
เออ
Miracle of Law นี่
นี่
อ้า
วันนี้มันมี
ว
อะไรกันเนี่ย
แต่เรื่องภาษาอ้าวมันเป็นแบบว่าเรื่องของหุ้นชินเนี่ยก่อนหน้านี้ก็กลัวว่าจะเก็บไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีช่องว่างทางกฎหมายแต่ใน
อ๋อ
ค่ะ
ที่สุดหลายๆฝ่ายไปดูมาแล้วอาจารย์วิษณุเป็นคนพูดเองค่ะพูดนี้
อภินิหารกฎหมาย
อืม
อภินิหารกฎหมายหรือ Miracle of Law นะจ๊ะ
เออ นั่นวันนี้ก็
อืมค่ะ
เออ
เลยมีเอกสารจากทางกรมสรรพากร
เออ
ค่ะ
ไปนู่นเลยค่ะแปะที่หน้าบ้านจันซองล่า
ใช่ จันสองล่าก็ได้
ใช่ป่ะเขียนกัน
เขาจะฟัง
เอาเอาภาษาไทย
ฝรั่ง
เขาจะฟังเรารู้เรื่องไหม
จันสองล่าจันสอง
เออ
เออ
ล่าแถวจรัญสนิทวงศ์
เออ
ค่ะเออ
นะ
อืม
สิ่งที่จะต้องจ่ายสิ่งที่คุณทักษิณจะต้องจ่ายเงินที่ต้องจ่ายเท่าไหร่รู้ไหม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อืม
หกร้อยยี่สิบเก้า
หกร้อยยี่สิบเก้าล้าน ห้าแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทสามสิบ
อืม
สามสิบสตางค์
สตางค์
โอ
อันนี้คือ้คิดณวันที่สามสิบเอ็ดมีนา
คือทุกเม็ดเลยเออ
เดือนนี้
เออเดี๋ยว
เออเออทำไมทำไมทำไม
แล้วถ้าสมมุติว่า
หยิบหยิบโพยมั่ง
อืมอืมอ่ะอ่ะ
เออถ้าสมมุติว่า
อืม
ทำงานทำงาน
ไม่สามเขาไม่จ่ายสามสิบเอ็ดมีนา
อืม
ค่ะ
ยื้อไปเท่าไหร่ไม่รู้ต้องมีดอกเบี้ยอีกนะจ๊ะเออไม่สามารถจะแค่นี้ได้
อืม แล้วคิดดูเงินเงินต้นในขนาดนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อ่ะ
เออนี่เท่าไหร่นะ
นะ
อันนี้คือเขาคงคิดไปแล้วเงินต้นและดอกเบี้ย
เขาคิดหมดแล้วเนี่ย
เหรอ
เพราะก่อนหน้านี้เป็นหนึ่งจุดหก
อันนี้ดอกด้วย
หมื่นล้านบาทไง
ใช่อันนี้เป็นหมื่นเจ็ด
ไม่แล้วคือถ้าหลังสามสิบเอ็ดอ่ะ
ก็
อืม
ใช่ไหมก็ต้องบวกอีกใช่ไหม
บวกเข้าไปอีกเออมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในส่วนของฝั่งคุณทักษิณแน่นอนเขาคงจะต้องมีการ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
อุทธรณ์แต่ว่าวันนี้นี่ไปติดแล้วมีตำรวจไปเป็นพยานใช่ไหมไม่มีคนมารับแน่นอนเออ
อืม ใช่ใช่เขายังอยู่บ้านนี้อยู่เหรอ
บ้านแต่สองล่า
ยังอยู่หรือเปล่า
คือไม่แน่ใจว่าอยู่ไป
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่ได้อยู่แถวนั้นเออ
เออคือไม่ได้
อืม
เออ
ไปแถวนั้นมานานมากแล้วเออ
ใช่แต่ถามว่าเคยไปไม่เคยไปนะไปทำข่าว
เพราะว่า เคยไปทำข่าว
เคยไปทำข่าวนานมากแล้ว
ก็ คาร์บอมตั้งแต่ปีสองพันเจ็ดมันสิบปีแล้วอะจำได้ไหม
จ้ะ
จำได้
โหตอนนั้นนี่แบบคาร์บอมคาร์บองอะเออนะเป็น
อืม
อืม
ข่าวดังตอนแรกที่ฉันน่ะไม่รู้จักบ้านจันทร์สองล่านะตอนนั้นคือยังไม่ได้เข้าอยู่ในวงการ
ค่ะ
ยังเป็นแบบว่าเด็กๆนักศึกษาอยู่นะ
เออ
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 พอเข้ามาทีก็เอ้ยบ้านจันทร์สองล่าชื่อเพราะจังเลย
ค่ะ
อืม
ทำไมนักการเมืองต้องอยู่แถวๆนั้นกันหมดเลยนะ
ค่ะ
จ้ะ
คุณบรรหารแถวนั้นตอนนั้นจำนะใช่ไหม
คุณบรรหารก็อยู่แถวนั้น
ใกล้
นะ
อ่า
ใกล้ใกล้ใกล้ๆจรัญจรัญอืม
เออ ใช่นะ
จรัญเหมือนกันอันนี้
ก็วันนี้ไปแต่ว่าคาดการเอาไว้ค่ะว่าคุณทักษิณคงจะมาอุทธรณ์นะคะในสามสิบวัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่พอใจก็ยังสามารถที่จะอุทธรณ์ต่อศาลภาษีได้ในอีก
ค่ะ เออ
อืม
สามสิบวันนะแต่ว่าถ้าไม่ยื่นอุทธรณ์จบเฮจบเฮคือจ่าย
ใช่ เออ ยังไงก็ต้องจ่ายแล้วคิดดูจิ๊บเงินหมื่นเจ็ดพันกว่าล้านเนี่ยมันจะขนาดไหนกี่กระเป๋าอะ
ใช่ ใช่ เออ
คือพี่เขาต้องเขาจะจ่ายกันเป็นเงินสดเลยเหรอถ้าเกิดเขาจะจ่ายเนี่ย
แล้วยังไงอ่ะ อืม
เอ้ยมันต้องมี
รถบรรทุกมั้ง
<tsk> ภาษีเนี่ยมันผ่อนได้พี่
อื
โอ้ยระดับนี้เขา
เออ
ม
เศรษฐีลำดับที่เท่าไหร่ของโลกเขาจำเป็นต้องผ่อนไหม
เออ
เฮ
เออ
้
เออนะ
ใช่
ยเออ
แต่ปัญหาคือเขาจะจ่ายหรือเปล่า
เออ
อืมถูกไหม
อืม
เอารอดูรอดู
ใช่
เออ
นะฮะ
ถ้าหากว่าไม่ยอมเสียทำยังไงต่อยึดสิคะมีอะไรให้ยึดบ้างอะ
อืม บ้าน
บ้าน บัญชี
บัญชี
เออ
ใช่ไหมอสังหาริมทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างยึด
ทรัพย์สินเงินเออ
อืม
ได้หมดเลย
แต่ปัญหา
นะ
อืม
คือตอนนี้ชื่อใครถูกไหมเพราะว่าหลังจากที่ต้องเข้าใจนะหลังจากที่เขาได้หย่ากับคุณหญิงพจมาน
อืม
ภรรยาอืม
ไปแล้วเรียบร้อยถูกไหม
ค่ะ
ทรัพย์สินต้องเป็นของลูกแล้วลูกบรรลุบรรลุนิติภาวะแล้วเออ
ทรัพย์สิน ค่ะ
อืม
คุณทักษิณอาจจะมีทรัพย์สินอยู่เมืองนอกหรือเปล่า
เออ อ่า
อ
เออ
อันนี้ก็ต้อง
ืม
คือต้องไปตามเก็บกันเป็นหน้าที่
รอดูนะ ไม่ใช่ว่าทุกชื่อทุกอย่างจะเป็นชื่อของคุณทักษิณนะเออ
เออนะแล้วก็
อืมก็อาจจะวาง
คืออาจจะต้อง
วางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วไง
คือเชื่อว่าต้องมีกระบวนการในการสู้แน่นอนใช่ไหมเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าหลายๆคนทนายหลายคนก็ออกมาบอกแล้วไงต้องสู้เพราะว่าคือ ที่บอกว่ามีการโอนหุ้นให้ลูกลูกชายลูกสาว
ค่ะ
ก็ศาลก็ พิจารณามาแล้วนี่ว่าแหมมันเหมือนเป็นนอมินี
อื
อืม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 
เออแล้วก็ไม่
ม
อืม
ไม่ได้มีการเก็บอะไรตอนนั้นเรียบร้อยจะสู้ด้วยตรงนี้แหละที่จะสู้กัน
ค่ะ
อืม
ต่อนะ
อ่ะบิ๊กป้อมว่าไงล่ะแกล้งวะเนี่ย
บิ๊กป้อมบอก เออไม่เกี่ยวเออกฎหมายก็คือกฎหมายนะ
อืม
ก็ทำตาม
คะ
อ
กฎหมายเออ
เอื อ
มก็ถ้าจะโดนฟ้องกลับทำไงอ่ะบิ๊กป้อมว่าไง
ก็
ฟ้องก็ฟ้อง
เป็นเรื่องของที่เจ้าหน้าที่ต้องทำไง
อื
เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่
เออ
ม
หรือว่าเวลาฟ้องก็ไปฟ้องเจ้าหน้าที่นะคือรัฐบาลก็ไม่
เออเพราะ คือ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวคือเป็นคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องทำเพราะถ้าไม่ทำจะโดนมาตราหนึ่ง
อืม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เจ็ดอืม ใช
นี่ขึ้นใจเลยนะหนึ่งห้าเจ็ด
่
เออ
หนึ่งหนึ่งสองอะไรเนี่ย
เออ
เออใช่ใช่ใช่
ถูกไหมเออแล้วก็ที่ไปยึดครั้งนี้มันไม่เกี่ยวกับการปรองดองนะไม่ทำ
เออ
คนถามไง
ส่งผลใดๆทั้งสิ้นเออ
เออ
ท่านท่านทำอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าท่านไม่อยากปรองดองใช่ไหม
เออ
อืม
ท่านบอกมันไม่เกี่ยวกันต้องแยกนะ
เออนายกก็บอกเหมือนกันว่าเอ้ยไม่เกี่ยวว่าจะมาเรื่อง
เออ
อืม
อะไรปองดงปองดองกับพองสงภาษีมันคนละเรื่องเออ
แล้วถามกลับด้วยนะคะแล้วเขาทำผิดกฎหมายหรือเปล่าล่ะนี่
อ่า
เออ
ตอบได้เปล่าล่ะเนี่ย
อืม
อืม
ใช่ไหม
มันต้องพิสูจน์กันในศาลเราก็ไม่สามารถ
ค่ะ
อืม
ตัดสินได้ถูกไหมมันต้องมีกระบวนการในการดูอยู่แหละ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
นะ
อ่า
อ่า
เออ
เอาแหละเอาแหละ
รอระยะเวลารอระยะเวลา
แล้วก็ นะเรื่อง Voice ว่ายังไงก็มีการมีองค์กรสื่อเขาออกมา
ค่ะ
ก็
เอ่อแถลงการคัดค้านขอความเป็นธรรมให้กับ
เหมือนให้ความเป็นธรรมเออ
Voice ที วีเพราะว่า
ใช่
ใช่
มีการอ้างว่าเรื่องของคนที่เข้ามาขอให้มีการตรวจสอบเนี่ยเป็นจากคสช.หรือเปล่าเนี่ยมันเข้ากับการทำให้มีใครเข้ามาแทรกแซงสื่อ
อืม
พี่แหม่มพูดให้
อืม
อืม
ดีๆนะ
เออ
วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้คุยเรื่องนี้ในคสช.เพราะเขาบอกว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของก
ไม่ใช่อันนี้ อันนี้
สทช.
ก็อันนี้องค์กรสื่อสภานักวิทยุโทรทัศน์เขาเป็นคนแถลง
อ๋อ
อืมอืม
ว่าเออ
อ๋อเขา
อืม
คนที่ขอให้ตรวจสอบเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในคสช.ไงถ้าอย่างนี้กฎหืมายมันชัดแล้วให้สื่อเป็นอิสระถ้าอย่างนี้ทำเข้ากับว่าปล่อยให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า
กลัว อ ม ใช่เพราะเขา
อื
เออ
บอกว่าบางบางบางอย่างเนี่ยคือบางทีเนี่ยคนที่เอ่อทำหน้าที่ออกรายการไปเนี่ยก็คือเหมือนกับก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นแต่ว่าพนักงานที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเนี่ย
ม
อืม
ก็ต้องได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยเพราะว่าวันนี้เองเขาก็ไปยื่นหนังสือกันนะคะแล้วก็มีการถ่ายรูปกันทำท่านี้ด้วย
อืม จ้ะ
ปะใช่ปะทำท่านี้
อืม
ใช่ใช่
ด้วยใช่ปะ
เขาก็ on air ทางทางออนไลน์นะ
ใช่
ใช่
ในโลกโลกยุคใหม่ก็หาทางแล้วก็ยืนยันว่า
ค่ะ อ่ะ
ทุกอย่างที่ทำเนี่ยทำตามหน้าที่ของสื่อ
ค่ะ
อืม
นะคะอ่ะหมดเวลาละมาเดี๋ยวคุยกับคุณผู้ชมปิดท้ายนิดนึง
อ่ะ มีคนมีคุณผู้ชมมาจากญี่ปุ่นแล้วนะ
จริงเหรอ
เออจี๊บเร็ว
สวัสดีค่ะญี่ปุ่นค่ะคุณดวง้ใจนะคะเออ
โอ ดีใจจังเลย
นี่คือบอกว่าญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างอะคะได้ไปเชียร์ได้ไปเชียร์บอลกันไหมฮะอ่า
อืม
อืม
อากาศหนาวอยู่ใช่ไหมตอนนี้
อากาศหนาวซากุระ
ซากุระเริ่มออกแล้วอ่ะ
จะไปเหรอที่พูดเนี่ยอยากไปใช่
เขาไป
ไม่บอก
ไหมเอ
แน่นอนเขาไปแล้วก็สวัสดีนะคะสำหรับเอ่อพี่คนไหนนะที่บอกว่าชวนเราไปเยอรมันนะให้เราไปออกรายการที่นู่นเดี๋ยว
อ
โอ้โห
เขาจะดูแลสถานที่ให้อ่ะเออ
ชอบเลยอะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เปล่าเขาบอกเดี๋ยวเขาหาที่ให้ตั๋วเครื่องบินที่พักค่าอาหารน่ะดูแลเองนะเออมาทำเป็น
หาที่ให้กิน ดูเองอ่ะเออ
ดีจังเลยมีมีแฟนๆคลับอยู่ทุกประเทศเลยเราก็จะได้
ไม่
จ้ะ
แบบว่าบินไปเรื่อยๆเนาะ
เหรอ
นะเออ
จ่ายเอง
อืมจ้ะ
อืม
นะฮะอ่าไม่เป็นไรแค่ดูเราก็ดีใจแล้วค่ะชื่นใจเราสื่อสารกันในโลกแบบนี้นะมันไม่มีอะไรกั้นอีกแล้วนะคะ
เออจ้ะ ชื่นใจแล้วค่ะ ค่ะ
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 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามวันนี้นะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่สามสาวข่าวแซ่บสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ